สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ส้มไปห้างมาค่ะเพื่อนๆ พ้อหมูลดราคา ไอ้แม่ส้มก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็จะแล่ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง กิโลหนึ่งประมาณอ่าร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ คิดเป็นเงินไทยเนาะค่ะ อ่าอยู่อ่ากิโลหนึ่ง สามจุดเจ็ดห้ายูโรค่ะ ตอนนี้หนึ่งยูโร สามสิบแปด จุดหกเนาะค่ะ แม่ส้มก็เลยซื้อมา หลายเลยค่ะพี่น้องนี่ ทั้งหมดนี่สิบสามจุดสี่หกกิโลค่ะพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยกับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องนี่ ปกติหมูกับแพงอยู่ค่ะ อ่ากับประมาณกิโลหนึ่งกับสิบกว่ายูโรเนาะค่ะ สิบกว่ากับสามสี่ร้อยบาทพี่น้อง แต่ว่าก็มีบางอ่าก็ก็สิมีโปรโมชั่นบ่อยๆค่ะ ถ้ามีโปรโมชั่นกิโลหนึ่งก็ประมาณ หกยูโรเจ็ดยูโร ก็กิโลหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท ถ้าถ้ามีโปรโมชั่นได้ค่ะเนี่ย ถ้าบ่โปรโมชั่นก็กิโลหนึ่งสิบกว่ายูโรก็สามร้อยถึงสี่ร้อยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ อ่าแม่ส้มไปพ้อ หมูลดราคาค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะแม่ส้มก็เลยซื้อมาค่ะ กิโลหนึ่งก็ ร้อยสี่สิบห้าบาทคือว่าล่ะพี่น้องนี่ จะเอามาเฮ็ดอ่า เป็นหมูกรอบพร้อมเนาะค่ะซี่โครงก็เอาไว้ต้มน้ำซุปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ จะแล่แล่แล้วก็ใส่เป็นถุงอ่าน้อยๆค่ะถุงพลาสติกน้อยๆใส่ช่องฟรีซไว้นี่ค่ะ อันนี้ด้านหนังนะคะ ส่วนปลาแซลมอนก็ลดราคาคือกันพี่น้องมื้อนี้ไปห้างใหญ่ กิโลหนึ่งอ่าประมาณสามร้อยแปดบาทค่ะ กิโลหนึ่งเจ็ดจุดแปดแปดหรือแปดยูโรละค่ะ กิโลหนึ่ง ปกติกิโลหนึ่งก็สิบกว่ายูโรมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ถูกแน่ค่ะ กิโลหนึ่งแปดยูโรค่ะ ประมาณสามร้อยแปดบาทเนาะค่ะ สมัยก่อนนี่แพงไอสมัยก่อน <laughs> เกือบสิบปีแล้วถูกกว่านี้ค่ะ พี่น้อง ตอนนี้น้ำมันแพงนะคะข้าวของแพง แต่ว่านี่ก็ยังถือว่าถูกอยู่ค่ะมื้อนี้สามร้อยแปดบาท ค่ะ กิโลหนึ่งสามร้อยแปดบาท แต่ว่าตัวนี้สองกิโล สองกิโลนิดหน่อยก็ ประมาณหกร้อยสามสิบเจ็ดบาทค่ะปลาแซลมอนตัวนี้ นี่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมะม่วงมื้อนี้ก็ไปพ้อมะม่วงถูก <laughs> กิโลหนึ่งประมาณ อ่าสามยูโรร้อยสิบห้าบาทพี่น้อง นี่แม่ส้มได้บักม่วงมาปกติ กิโลหนึ่งก็ห้ายูโรหกยูโรห้ายูโรมื้อนี้ถูกค่ะไปพ้อกิกิโลหนึ่งสามยูโร อ่ากิโลละร้อยสิบห้าบาท แต่ว่าทั้งหมดนี่ก็ประมาณ อ่าสองร้อยหกสิบห้าบาทเนาะค่ะเนี่ย นี่หมดถุงนี่ หลายๆอยู่พี่น้อง บักม่วง สีงามๆจักแม่นบักม่วงหยังพี่น้อง นี่ค่ะ มะม่วงอะไรก็บ่รู้คือกันล่ะพี่น้องเนี่ย <laughs> นี่เอามายำแต่ว่ามันบ่ค่อยมันบ่ค่อยส้มพี่น้องถ้าตำแม่ส้มบีบ บีบน้ำมะบีบน้ำมะนาวใส่เพิ่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนมากก็เป็นปลาม่วงบักม่วงแบบนี้แหละค่ะพี่น้องทักนี่ บ่ค่อยส้มปานใด แต่ว่าบักม่วงน้ำดอกไม้ก็มีค่ะแต่ก่อนนี่เห็นอยู่ร้านไทยแต่ว่า จะราคาแพงมากแต่ว่าบักม่วงตัวนี้มีห้างทั่วไป บ่ค่อยแพงค่ะมื้อนี้ปกติกิโลหนึ่งก็ห้ายูโรหกยูโรแล้วแต่บางช่วง นี่เนาะค่ะเนาะเอาหมูให้เพื่อนๆเบิ่ง ไปพ้อมือหมูถูถูกก็เลยซื้อไว้พี่น้องซื้อไว้ประหยัดเงินค่ะแล่ใส่ช่องฟิตไว้ นี่ค่ะเนาะ นี่ได้หลายเลยพี่น้องนี่กินได้โดนเลย เป็นการประหยัดเงินไปในโตเนาะค่ะถ้าพ้อของถูกอะแม่ส้มก็ซื้อเก็บ แล่ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ ซี่โครง โอเคค่ะเฮ็ดได้หลายอย่าง <laughs> ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอั่นแคบหมูค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาทักทายพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ